สวัสดีค่ะ วันนี้นะเรามา น้ำกล้วยไม้ยามเช้านะ ก็จะรดน้ำกล้วยไม้ตอนเช้านะ วันนี้เราเดินลุยเข้ามาเลยนะ ก็ จะมารดน้ำกล้วยไม้หลังจาก ที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้เล็กปลูกได้แปดเดือนนะคะ ส่วนตรงนี้ยังปลูกได้ประมาณ หกเดือนฝ่านะ ยังไม่ได้ เจ็ดเดือน ส่วนตรงที่ออกดอกนี้ก็ได้แปดเดือนแล้วนะคะ เพราะที่ปลูกไม่พร้อมกัน เพราะว่าเวลาเราผ่ากล้วยไม้เนาะ ก็ หน่อเขาจะแตกไม่พร้อมกันนะ เราก็ส่วนที่แตกก่อนเราก็จะเอามาปลูกก่อนนะ กล้วยไม้ก็เลย เอ่อ ปลูกไม่พร้อมกันนะ อันนี้แปดเดือนแล้วก็พอตัดขายได้แล้วนะคะ บางช่อก็ยาวแล้วนะ ตอนนี้การดูแลเนาะ เราก็ต้องพ่นยา ทุกหกวันนะคะ ถ้าเราพ่นห่างไปช่วงนี้เป็นช่วงที่เพลี้ยไฟระบาดเนาะ ถ้าเราพ่นห่างนะ กล้วยไม้ก็จะมีโรคเยอะ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยทุกสี่วัน รดน้ำเนี่ยควรรดน้ำทุกวันนะคะ แต่ว่าถ้าเราฉีดยาไว้เนี่ยเราก็จะเว้นน้ำไว้หนึ่งวันเนาะ เพื่อให้ ยาเขามีประสิทธิภาพนะคะ อันนี้เป็นกล้วยไม้เล็กเนาะ เราก็จะรดแบบประมาณนี้นะคะ รดแบบ เปิดสองวาล์วเนาะ จริงๆเราต้องเปิดวาล์วเดียวก็จะได้ อ่า น้ำเขาก็จะแรงนะ แต่อันนี้เราเปิดสองวาล์วเพราะว่าเป็นกล้วยไม้เล็กนะ ต้นเขายังไม่มีใบมากน่ะ ก็จะเปียกง่าย แต่ว่าถ้าต้นใหญ่แล้วเนี่ย เราจะ ปลูก อ่า รดน้ำเพียงวาล์วเดียวเพื่อที่น้ำเขาจะได้ฟุ้งกระจายนะคะ วันนี้เราเข้ามาใน ตอนสวนรดน้ำเลยนะ ส่วนตรงนี้ไม่ได้รดนะคะ รดด้านหลังก่อนเนาะ วันนี้มารดน้ำนะ เพราะว่า จริงๆอ่ะก็จะให้คนงานรดแหละ แต่ว่าคนงานเนี่ยเขา ไปทำต้นนะ ทำต้นขาย ก็คือกล้วยไม้ที่เรารื้อปลูกมาปลูกนะคะ หรือจะปลูกใหม่ เขาก็จะมีการขายต้นนะ ก็ช่วยลดต้นทุนเนาะ ตอนนี้เป็นช่วง เอ่อ เดือนกุมภาพันธ์ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะ ต้นที่ซื้อก็จะราคาสูงนิดนึง แต่ถ้าเป็นช่วง อ่า เดือนเมษา ต้นเขาก็จะลงเยอะ เพราะว่า เพราะที่ลงเพราะสาเหตุว่าคนเนี่ย เขารื้อเป็นช่วงที่รื้อปลูกใหม่นะคะ ก็จะมีคนรื้อเยอะ เนาะ ก็เลยราคาก็จะถูกลง ตามปริมาณนะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้ ไม้นอกเนาะราคาแพง เพราะไม้ในสวนเนี่ยไปเดินแต่ละสวนนะคะ ไม่มีดอกไม้ให้เราเห็นกันเลย ดอกไม้ก็ เหมือนจะหมดรุ่นน่ะ ก็ดอกไม้ตอนนี้ก็ขาดตลาดเนาะ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ ก็ คนที่แบบอยากจะรื้อตอนนี้พอมีดอกก็ อยากจะเอาไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าสวนเราเนี่ย เรารื้อไปเลย เพราะว่าเราประหยัดต้นทุนนะ รื้อตอนนี้ ขายต้นก็ได้ราคาแพง พอเอามาซื้อกระบะได้นะคะ แต่ ถ้าขายต่อไปอ่ะ ราคาก็จะไม่แพงเนาะ ราคาก็จะถูก แล้วเราก็ต้องลงทุนอีกนะ อย่างน้อยเราไม่ รื้อ เราก็ต้อง อย่างถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยนะ อย่างต้นพันธุ์ที่ เอาไว้ ผ่าไว้ปลูกเนี่ย เราไม่ใส่ปุ๋ยนะ รดน้ำอย่างเดียว แต่ก็ต้องฉีดยานะคะ ไม่ฉีดยาก็จะมีโรค นะคะ แล้วก็พอมีโรคเนี่ย เวลาเราเอาไป ทำพันธุ์ โรคมันก็ติดมากับเราเนาะ มันก็จะเป็นต้นทุนที่เราต้องใช้นะคะ นี่นะ อันนี้เป็นบรรยากาศรดน้ำนะคะ เราจะรดน้ำตอนเช้านะคะ วันนี้ก็สายนิดนึง แปดโมงกว่าๆเนาะ พอดีไม่ว่างตอนเช้า ไปธุระนะ รดน้ำตอนเช้าพอสายๆ แดดออกต้นไม้ก็มีการบำรุงสังเคราะห์แสงนะ ถ้ารดตอนเย็นเนี่ย รดแล้วเขาก็จะแฉะชื้นอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้นะ แต่บางทีถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆเราก็รดบ้างนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะ จะรดตอนเช้านะคะ การบำรุงของเรานะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ยเกล็ดละลายน้ำนะ บำรุงกล้วยไม้นะ สูตร เสมอนะคะ บำรุงทุก อย่างเลย แล้วก็มีการใส่ปุ๋ย เม็ดละลายช้าด้วยนะคะ เพิ่มเข้าไปนะคะ นี่นะคะ เอากองไว้นะ กองตรงโคนต้นนะ ช่วยกันเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นการรดน้ำด้วยก๊อกเดียวนะ ส่วนเมื่อกี้ เราเปิดไว้สองก๊อกนะคะ อันนี้พอก๊อกเดียว เขาก็จะแรงนะ ส่วนถ้าเป็นกล้วยไม้ใหญ่เราต้องเปิดแบบนี้นะ ถ้าไม้เล็กอ่ะก็จะเปิดสองก๊อกได้เนาะ แต่ก็ต้องให้เวลาเขานาน อันนี้เราอยากให้เขาเปียกทั่วๆเนาะ เราก็เลยเปิด ก๊อกเดียว นี่นะ วันนี้เราเปิดมอเตอร์มาจากที่บ้านนะคะ แล้วก็ ท่อเดินเมนของเรา อันนี้ยังเล็กไปเนาะ ส่วนอื่นเขาจะใหญ่กว่านี้ ถ้าใหญ่กว่านี้ อ่า ก็จะออกได้แรงนะคะ อันนี้ยังเล็กไปหน่อยเนาะ ยังออกไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนใหม่มันก็จะต้องเปลือง ต้นทุนนะ เราก็ เอ่อ เราก็ต้องงัดท่อขึ้นมาเดินใหม่ เราก็ไม่อยากจะ ลงทุนแล้วก็เสียเวลาด้วย ก็เลยพอใช้ได้ไปก่อนนะ แต่อันนี้ก็อาจจะเปลืองค่าไฟนิดหน่อยนะ เพราะว่าต้องลดเป็นเวลานาน ออกน้อยนะ อันนี้นะ เราก็จะลดล็อกหนึ่งประมาณห้านาที นี่ได้ห้านาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เปลี่ยนหัวกันเนาะ นี่นะคะ นี่นะ ตรงนี้เป็นวาล์วนะ ที่เราจะเปิดปิด ตรงนี้คือเปิดนะ ตรง แต่ว่าเราจะปิดไม่ได้ เราต้องมาเปิด อ่า อีกวาล์วนึงก่อน วาล์วนี้นะ เปิดก่อน พอเปิด ตรงนี้ก็จะเบาลงนะ เบาลงตรงนี้ก็นั่น อีกวาล์วนึงก็ค่อยๆออก แล้วเราก็ปิด ไม่งั้นมอเตอร์จะพังนะคะ มันก็ออกเต็มที่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไป รอตรงวาล์วต่อไป เราก็จะนับให้ได้นาทีนะคะ แต่ว่า หัวเนี่ยบางทีก็ต้องตันนะ ต้อง มีการเข้าไปดูว่าหัวไหนไม่ออกเราก็ต้องซ่อมนะคะ โดยการ อาจจะมีพวก หอยเข้ามาอุดตันใน ที่หัวสปริงเกิลนะคะ เราก็จะเปิดแล้วก็เช็คดูว่ามีอะไรอุดตัน แล้วก็แคะออกแล้วก็ใส่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวจะไปรอที่วาล์วต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือส่วนที่เรารื้อต้นออกไปแล้วนะ แล้วก็เหลือแต่กระบะ เขาจะต้องมาขนทิ้งให้เราด้วยนะ ส่วนกระบะนี่นะ ก็สามารถ เอาไปใช้งานได้นะ เครื่องปลูกก็เป็นกับมะพร้าวที่ปลูกแล้วเนาะ ส่วนใหญ่จะชอบ เราจะชอบเอาไป อ่า สับ แล้วก็ผสมกับดิน แล้วก็หมัก ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ก็เป็น ดินหมักที่ใช้ปลูกผักเนาะ แต่บางคนเขาถมที่อ่ะ ก็ จะช่วยประหยัดดินได้เนาะ ก็มีน้องคนนึงเขาก็ พี่พี่หนูจะขอซื้อ กระบะที่ไม่ใช้แล้วเนี่ย จะขายไหมบอก ไม่ขายค่ะ อยากจะได้ให้มาขนเอาไปเลย เขาบอกเขาจะไปถม ที่แล้วก็ เอาดินมาทับอีกทีนึง ก็ถ้ากระบะนี้ไปถมนะ ก็จะทำให้ดินเราเนี่ยร่วนนะ ปลูกอะไรก็งามนะ เคย กองกองไว้นะ เดี๋ยวเขาก็ย่อยสลายไปเอง แล้วก็มาเป็นดินนะ ปลูกต้นไม้งามมากเลย แล้วมีน้องอยู่คนหนึ่งนะ เขาเป็น เอ่อ คนปลูกต้นไม้น่ะ ปลูกต้นไม้ขาย เขาก็จะมีเครื่องมา เขาเอา เอากับมะพร้าวเนี่ย ลงไปโม่นะ ไปโม่สับให้ละเอียด แล้วเขาก็ไปคลุกกับดิน ทำ ผสมดินปลูกต้นไม้ ก็ งามนะ ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งนะ ส่วนตรงนี้นะที่เห็นเป็นเส้นๆก็คือแป๊บนะ แป๊บเนี่ยเรา เดินสาย อันนี้ก็จะมี สายลงมานะสำหรับพ่นยาพ่นปุ๋ยนะ ก็จะเดินสายมาจากบ้านนะ จะมีถังยา ก็เรา ผสมปุ๋ย ปุ๋ยที่เรา ที่ปุ๋ยละลายน้ำปุ๋ยเกล็ดนะ เราก็ผสมที่บ้านแล้วก็ เอ่อเปิดปั๊มออกมา มาเปิดรถ อันนี้เราก็ปิดหัวไว้ตรงนี้ไม่มีแล้วนะ ก็เอามาลดถังปุ๋ยถังยาคือถังเดียวกันนะคะ นี่ ส่วนตรงนี้เราลดน้ำอยู่นะ นี่เดี๋ยวเขาก็เริ่ม มาขนทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่า ตรงนี้ช่างขายไปแล้วเนาะ เหลือแต่ส่วนตรงนู้นอีกนิดนึง ก็ขายไปบ้างแล้ว แต่ว่ายังขายไม่หมดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะก็เป็นต้นไม้นะคะที่ตัดออกนะ แล้วก็คนงานขนออกมาตอนแรกบอกว่าวันนี้จะมาเอาเนาะ แต่ว่าวันนี้รถเข้ามาไม่ทันนะ มีสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนี้ก็มีรถเข้ามาไม่ทัน ก็เลยเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้นะ ถึงจะ เอ่อ ขนต้นขึ้นรถนะ ก็เอาไปแล้วหนึ่งวันนะ ก็ประมาณ เอ่อ สิบห้าตันนะ วันนี้ก็เห็น พวกคนงานบอกกะกะประมาณห้าหกตันนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นต้นไม้ที่ พร้อมจะขึ้นรถ แล้วก็เอาไปส่ง ประเทศจีนนะ อ่า ขนมารอขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะ เอาละค่ะ วันนี้เราพามา ชมแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ